สุวพงศ์ กิติภัทย์พิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดสุรินทร์ ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กระผมนายประภาส ศรีจันทร์เวียง มีความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกระผมในนามของประชาชนอำเภอเมืองสุรินทร์ ขอต้อนรับท่านสุวพงศ์ กิติภัทย์พิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ความเสียหายทั้งหลัง สำหรับการให้ความช่วยเหลือโดยการบูรณาการของอำเภอเมืองสุรินทร์ องค์การบริหารส่วนตำบลสวาย องค์การบริหารส่วนตำบลเฉนียง องค์การบริหารส่วนตำบลนาบัว สำหรับวันนี้ ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลนาบัว ได้ดำเนินการสำรวจและตรวจสอบความเสียหาย เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบนี้ 1. สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์มอบเงินช่วยเหลือ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์มอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉิน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ท่านที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมามอบให้ประชาชนที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นกำลังใจให้สามารถผ่านช่วงวิกฤตการณ์นี้ไปได้ด้วยดีในวันนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ก่อตั้งเป็นมูลนิธิขึ้น เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2506
ส่วนซากตัวไหนที่
ใช้ได้ผมเอาไปถวายวัดแล้วกันนะอ๋อ
ให้เข้า ค่ะค่ะ
รวบไม่
ค่ะแล้วก็เพราะว่าส่วนใหญ่โครงสร้างเป็นไม้หมดแล้วก็พื้นไม้ แล้วก็ built-in ข้างในแล้วก็เฟอร์นิเจอร์
ไฟช็อตเหรอฮะ
ค่ะ
ชั้นบนครับอยู่บนฝ้าเพดาน
ค่ะ
ไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ ก็อยู่ในช่วงกำลังปรับปรุงค่ะแล้วก็เราย้ายของบางส่วนอย่างเช่นเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยในบ้านหลังเล็กๆนี้มา ค่ะนอกนั้นก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเราไม่ได้ขนออกมา ก็เลย
พยายามสู้ต่อไป
ค่ะก็เลยก็จะรีบสร้างอย่างไรก็เตรียม
ขอบคุณมากครับ
layout ทางฝั่งนี้ไว้รอเลย
ย้ายที่
ค่ะย้าย
ไปดูหมอหน่อยหาครับ
ก็ ทางเขาก็แต่ก็ฝากไว้ตรงนี้กำลัง
กำลังศึกษาหาสินแสอยู่ครับเออ
ค่ะแต่บ้านก็เลือกทางไว้แล้ว
เนาะ
ค่ะ
ไปหาดูดูว่าบางที
ค่ะ
ชื่ออาจจะไม่ถูกกับดวงไทยอะไร
ใช่ค่ะก็นะค่ะ
ลองไปถามพระซินแสอะไรดูครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ